มนุษย์ไทยเลยวะฮะ คิดว่ามึงหล่อแล้วเอานี่ไปกิน
เฮ้ยเสื้อผ้าเมื่อวานโคตรเหม็นเลยขอซักหน่อยก็แล้วกันนะอีกตัวนึงอ่ะตัวนี้เอาไปลงไปลงถัง
ซักกูด้วยเพื่อนกูโคตรเหม็นเลย
เฮ้ยเจ้านายครับขออาหารหน่อยครับขอถ้วยใหม่ด้วยนี่บ๊อบขนมของนายฉันให้หนึ่งชิ้นนะ โอ้น่ารักจังเลย ให้เบิ้ลไปสองเลยแล้วกันนะ
สองเลยเหรอขอบคุณครับ
มันยังมีอีกชิ้นหนึ่งอ่ะเอาไป
หลอกกูก็ไม่กินละ
What
เฮ้ยลามกวยกูอยากออกไปหาสาวเฮ้ยแต่ไงสาวเดินผ่านหน้าบ้านกูไปแล้วเฮ้ยสาวรอด้วยรอด้วยครับรอด้วยครับ
เฮ้ยเก้าอี้กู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 
เฮ้ย อะไร
เฮ้ยมึงคิดว่ามึงใหญ่มาจากไหนวะฮะเอากับกูสักหมัดปะล่ะโอ้ยโอ้ขอโทษครับลูกพี่ แลบ แลบเรียนเป็นดิจิตอลแลบแลบ แลบ
มาคิดว่ามันเก่าฮะสักหมัด
มาเด้
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
เอ้ยหวัดดีมนุษย์ เป็นไงกูนี่ผ่านผลสุดยอดไปล่ะกูตัวเบาวะจ้าขี้เสร็จแล้วไปหานอนดีกว่าวะจ้า
What the fuck เฮ้ยมันตัวใหญ่จังวะ โอ้โหอันนี้ก็ยังจะกินอีกสุดยอด
เฮ้ยเพื่อนมึงอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวกูไปหา จะ เอาหายไปไหนมาเพื่อน เอามึงก็อยู่นี่ดีว่ะเฮ้ยมึงต้องอยู่ไอ้นี่มันหน้าแดกจังเลยนะเนี่ยตัวใหญ่ๆนี่ไงกูไม่อยู่ละ
เฮ้ย
ใจเย็นไอ้ชายไอ้ชายมึงใจเย็นไอ้ชายใจเย็นใจเย็นใจเย็น สักชิ้นจะเป็นอะไรไปมนุษย์ได้ละไปละ เอาเฮ้ยมึงไม่ตามกูมาวะมาดิ แดกไอ้เดินกินลมชมวิวเจ้านายครับไม่ได้เข้าไป โยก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 โคตรมันเลย จะเอาหลุด เอาใหม่จ้าจ้าจ้า ไงหลุดอีกแล้ว ไงวะเนี่ย มา ไปเลยวู้ฮู้
ติ่งเนี้ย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 ขนมปักแลติ่งเนี้ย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 กินวิสครีมดีกว่าไม่มีใครใช่ไหม <laughs> ได้เวลาแล้วบีบลงไปเลยเน้นๆเต็มแก้ว อะไรแอบกินวิสครีมเหรออุ้ยเจ้านายครับนอนด้วยโอ้ย สุดยอดเลย ไม่นอนแบบแล้ว โอ้ยมาแล้วครับเจ้านาย ถอยเลยเหรอ
โอ้ยกูร้อนมนุษย์
You got this, buddy.
โคตรร้อนเลยเฮ้ยแต่ว่าแถวนี้มันก็สวยดีแล้วเนี่ยน้ำมันว้าวมันกูหายร้อนแล้ว
Been trying to catch
อันนี้ก็หนูนะ เห็นไหมมันน่ารักดีนะ
ฉันคือจระเข้ขึ้นไปข้างบนเพื่อนมึงขึ้นไปยังไงวะเนี่ย โอ้ย เสียภาพลักษณ์กูจระเข้หมดเลยกลายเป็นดอนเคแล้วโอ้ยคุณอยากคือจะกูไม่ขึ้นแมม What the fuck?
เฮ้ยอย่านะอย่ามาใกล้กันนะมนุษย์นะอย่า ไม่เล่นตอนนี้ไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา อย่า
โอเควันนี้เราไปให้อาหารหมากันใส่ไปแค่นี้แหละช่วงนี้มันลดความอ้วนอยู่ฟีดให้เรียบร้อยมาแล้วอาหารของนายนี่ไง อิ่มไหมฮะ
ให้แค่นี้กูไม่อิ่มกูแดกกูแทนก็ได้ ที่รักเดี๋ยวเลียขนให้นะที่รักฮะอะไรนะแอบมีชู้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยขนใครติดตัวมึงมาเนี่ยฮะ เฮ้ยวันนี้มนุษย์ ไปละ ได้เวลาแกล้งมนุษย์แล้วมันเดินมากูจะขวนหัวล้านๆของมันมาดิวะ
โอ้โหเจ้าลิงนั่นมันจะติดรถไปกับเราจริงๆหรือเนี่ย
เพื่อนกูไปด้วยนะ
เฮ้ยดูลิงตัวนั้นสิ
จวบจวบ
<laughs> มันทำอะไรของมันอ่ะ
จว บจวบ
เฮ้ย
จวบตีลังกาเฮ้ยมนุษย์นี่มันรถอะไรวะไหนขอลองเข้าไปดูดิมันก็ได้อ่ะเดี๋ยวขอกูติด ช่วยกูด้วย
เฮ้ยของเล่นสนุกจังเลยจะเอาหล่นชิบหายแล้วไปหล่นมาทำไมเฮ้ยแกล้งแมวซะหน่อยนี่เนี่ยนี่แน่
ผมผิดอะไรเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันอะไรวะเนี่ยไหนดูหน่อยสิเฮ้ยเลื่อนตกเอากายกรรมปาดปอลงจากขยะ เฮ้ยกูน่ากลัวไหมมนุษย์ มันจะน่ากลัวกว่านี้เมื่อกูทำแบบนี้3 2 1มองอะไรมนุษย์ ให้นอนสบายสบายว้าพี่หลอก
Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the motherfucker.
ว้า วันนี้ มาถึงแล้ว ฮะมึงคิดว่ากูขาขาดเหรอนี่ฮะกูขางอกได้กูเป็นเอ็กเมนเว้ยเอาหันไหมกูนั่นแหละเพื่อนนั่นแหละหมุนแบบนั้นแหละเพื่อนโอ้ยเวียนหัวเพื่อนมึงหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนได้อะไรดีโอ้ยเกือบตายหามแล้วกู มึงเห็นกูเป็นของเล่นไปละ เอาเข้าไประบำหน้าท้องก็มาไอ้คันตูดไว้คันตูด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 เป็นสังขังแน่นอนเลยแม่จ๋าพาไปหาหมอหน่อยเงี้ยวงาไข่ถลอก เอ้ยนอนหลับสบายโอ้ประยุทธ์ ตกลงมาทีกูสดชื่นเลยแม่จ๋าอาหารได้หน่อย เฮ้ยจะเอาเรือหมาฮะเอาไหม เอาไหมนี่เบิร์กกระโหลกไปหนึ่งที นี่เอาอีกทีหนึ่งไหม โอ้ยแม่ตรงนั้นแหละฟินฟินมากเลยแม่โอ้ยโอ้ยเกาเลยเกาเลยเกาเลย เกาอีกแม่ เฮ้ยจีมาเลยมนุษย์ให้จับปา เฮ้ยไม่แล้วงั้ม เฮ้ยมาอีกง่าของเขา อันนี้ก็ของเขาตีมาอีกแล้ว อันนี้ก็ของเขา ตีมาตีมา อันนี้ก็ของเขาเฮ้ยนี่มันลูกโป่งนี่ของชอบของแมวเลยเนี่ยมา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 นี่มานี่โอเค เฮ้ยไอ้เหลืองเหลืองนี่ขึ้นได้มะ น่าขึ้นจังเลยจดไปอ้าวอ้าวเจ๊เจ๊อ้าวเปียกเปียกอ้าวอ้าว เอ้ยนอนสบายเอ้ยอะไรมนุษย์ว้ายโอ้โหกูลอยฟ้าขึ้นไปเลยเพื่อนมึงทำอะไรของมึง
มาได้เวลาอาหารของนายแล้วนะเจอรี่ตื่นขึ้นมากินซะ3 2 1โอ้โห
กินอาหารเตะจมูกมาก
เป็นไงหิวไหมล่ะ
หิวมากเลยโอเคตื่นขึ้นมาก็ได้กินอาหารเลยโอ้โชคดีจัง <laughs> โกงตูดไว้รอเลยตบเลยตบเลย <laughs> เจ้าทาสดูตูดฉันสิงามงอนไหมล่ะแฮ่ <laughs> นั่นแหละลูก เฮ้ยในตู้นี้มันน่าแอบจังเลยนะ
ทำอะไรเลยเพื่อน
ชั้นสองกันแล้วกันนะเพื่อน
แหลบ
ไปละ
แหลบ
กูแอบมนุษย์ละ
ยำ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 
ว้าวในนี้มีของกินเพียบเลย
ยำ
อย่าปล่อยให้แมวคุณดูดกัญชาเพราะมันจะเป็นแบบนี้
เฮ้ยแม่จ๋า เรียกผมเหรอเอ้ยผมมาแล้วแม่ เอาตัวหน่วงสมดุลไม่เท่ากันเฮ้ยแม่จ๋าผมมาแล้วครับงาเฮ้ยเจ้าทาสไม่เล่นด้วยเล่นกับตัวเองก็ได้วะ <laughs> ดูความเหงาของกูระดับ 99 เล่นกับตัวเองได้ละเฮ้ยเจ้าทาสไปไหนวะ เฮ้ยบนนี้มันมีขนมเพื่อนโอ้ว้าวเฮ้ยอะไรตกลงไปแล้วเฮ้ยอ้าโอ้ เรียบร้อยเฮ้ยอยู่ว่างๆอย่างนี้ไม่มีอะไรทำปีนผ้าม่านดีกว่า โอเคได้แล้วเฮ้ยจับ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  เฮ้ยมนุษย์มึงเอาอะไรใส่กูเนี่ย ไม่ได้ติดเท้ากูออกไป เอาออกไปดิเดินไม่สะดวกเลยออกไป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 เอ๊ะบันไดนี่น่าขึ้นจังเลยอ่ะกระโดดขึ้นไปนะจับป่า ได้เล่นสไลเดอร์แทนเฮ้ยเพื่อนนี่เป็นเครื่องอะไรวะคอปเตอร์อะไรเนี่ย
ไง เครื่องอะไรเพื่อน คอปเตอร์เหรอ
นี่
น่าสนใจจังอ้อย
เนี่ย เป็นไรไหมเพื่อนเฮ้ยป่าเยอะจังเลยไอ้ตัวนี้มานี่ดินี่นะกูได้ละกูได้แล้วกูได้หารเย็นแล้วกูไปแล้วเว้ย <laughs> โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลาย
That is not okay. You know you can't.
ไม่ของกู กินอยู่อย่ามากวนไว้อย่าไม่ให้ไม่
เครื่องปั่นน้ำผลไม้
แม่ครับ
vs แมว
ปันทำกูกูไปแล้ว เอ๊ะลองไปเล่นอาจารย์ เฮ้ยกระปอมมึงไม่กลัวเหรอ
เอ้ยไม้อันนี้มันฟินยังเลยโคตรฟินเลย
ว่าจะเฮ้ยมันจะมาแย่งไม้กู มันไปยังวะ
เฮ้ยในน้ำมีปลาบนบกก็ต้องมีแมวคอยเขี่ยปลาเนี่ย ออกมาสิกูจะกินมึงเฮ้ยกูเดินหาเจ้านายมา2 วันแล้ว กูจะอยู่ที่เดิมอยู่เลยดูเหมือนว่า มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะลง
หิมะหิมะชอบหิมะ ว้าวว้าวว้าวสุดยอดไปเลยวู้ฮู้วู้ฮู้
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์และดันคลิปนี้ไปถึง 100,000 วิวกันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย